ถุงเท้าเราก็ถูกนะเนี่ยเหลือ 103
มาอะไรถูกเอามาขายให้หมด
โอ้390เหลือ195ได้สองคู่อ่ะ
โชว์ให้หมด ถุงเท้ากินแล้วรสดีไงคะ
ดีซับเหงื่อได้ดี
สวัสดีค่ะ
ถุงเท้า
มาค่ะ แรงมากคุณลูกค้าน้องบอกเลยว่าแรงมากวันนี้ ลดแรงในรอบ100 ปี ใครไม่ดูไลฟ์นี้เสียใจด้วยค่ะ มีเวลา F กันถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นจ้ะคุณลูกค้าค่ะพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งเป้งหมดเวลาจ้ะ โปรแรงโปรแรงอะ แบรนด์อะไรเนี่ยคุณลูกค้าใครรู้ วันนี้หนูอยู่กับแบรนด์อะไร ขายไปแล้วนะคุณลูกค้าขายไปเมื่อไม่นานนี่แหละ 2-3 วันก่อน เรากลับมาอีกเพราะอะไรเพราะว่าโปรเขาแบบกระชากใจมากโปร Guy Laroche คุณลูกค้า6ท่านแล้วแชร์ไปอีกค่ะคุณลูกค้าแชร์ไปอีกวันนี้ Guy Laroche กางเกงชั้นในชุดนอนเสื้อยืด คอกลมคอวีเสื้อกล้าม ลด 50% ค่ะ บ็อกเซอร์ก็มานี่ 50% เสื้อคอกลมตัวนี้ 50% คุณลูกค้า Guy Laroche นะจ๊ะ Guy Laroche นะจ๊ะ ใครสนใจคุณลูกค้าแวะเข้ามาชมใครชอบเสื้อยืดตัวนี้เนื้อผ้าดีใส่สบาย <laughs> นิ่มแรงนิ่มแรง นิ่มกว่าหน้าน้องอีกเสื้อ Guy Laroche อ่ะ อ้าวใครสนใจคุณลูกค้าเสื้อ Guy Laroche ตัวนี้นะจ๊ะสวยไหมสวยไหมคอกลมเสื้อบุรุษคุณลูกค้า น้องต้องใส่โชว์ เพราะน้องอยากโชว์ เสื้อยืดคอกลมนะคะวันนี้ ผมจำราคาไม่ได้อีกแล้วพี่ แป๊บหนึ่งนะลูกค้า990 495เนาะ990 495 บาทจากคุณลูกค้า495 บาทเสื้อยืดคุณสุภาพบุรุษ หรือคุณสุภาพสตรีก็ใส่ได้นะเรามีไซส์ นี่495 บาทจ้ะ 50% คุณลูกค้ามีหลายสีนะคะแต่อันนี้พี่คัดมาสวยที่สุดแล้วใครจะรับตัวนี้คุณลูกค้าทักมาทักมามีให้2ตัว495 บาทเสื้อยืดคอกลม Guy Laroche เนื้อผ้าดีมากขาย495 บาทราคาปกติ990จ้ะ ใครจะรับ ทักมานะจ๊ะไปต่อจ้ะ
ไม่อย่างเงี้ยแชร์ยังไงอ่ะ
อ่ะ
เวลา
แชร์ก่อนนะคุณลูกค้าขออนุญาตแชร์ก่อน
จิ้ม เวลาเรามาที่
นี่มา สาธารณะแล้ว ใช่ไหม แชร์
แชร์ไปหาเพื่อน เวลาเราไปค้นหาปุ๊บเรามากดแชร์มันจะไม่เหมือนเวลามันเด้งขึ้นมาเวลามันโชว์ เดี๋ยวลองแชร์ลงกลุ่ม
ลูกค้ารอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะกำลังหัดแชร์ไลฟ์สดตัวเองอยู่ค่ะ แชร์ไปกลุ่มเช็คด่านบุรีรัมย์
เออเนาะ
จะดีเหรอพี่
โอ้ยเดี๋ยวเขาบล็อกเราแน่เลยแท็กดักนี้
คุณลูกค้าสอนหนูแชร์ลงกลุ่มหน่อยค่ะ เราต้องเป็นสมาชิกกับกลุ่มก่อนใช่ไหม ไม่มีกลุ่มไหนแบบโอเคเลย แชร์ไปเพื่อนแล้วกัน
เพื่อนดีกว่า เพื่อนดีกว่า
แชร์ไปกับเพื่อน ประมาณนี้ แชร์หรือยังวะ น่าจะแชร์แล้วนะพี่ สักครู่นะคะลูกค้าสักครู่นะคะ
นี่เราต้องจิ้มทีละคนใช่ไหม
รู้แล้ว มาตรงนี้ค่ะ มาตรงโพส แล้วเราก็เขียนว่ามาช้า 50% อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โพสเลย มา14ท่านแล้ว ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ Guy Laroche 50% คุณลูกค้าเสื้อตัวนี้990เหลือ495 495ผ้านิ่มมากคุณลูกค้าผ้านิ่มมากใครจะรับ ทักมาที่ช่องทาง inbox นะคะ Guy Laroche คุณลูกค้าย้ำอีกครั้งหนึ่งเสื้อยืดคอกลมคอวีเสื้อกล้ามกางเกงชั้นในบุรุษสตรีเอ้ยไม่ใช่กางเกงชั้นในบุรุษบ็อกเซอร์บุรุษไปทั่วเลยมาสตรีมาไง 50% ค่ะบ็อกเซอร์ที่น้องใส่อยู่บ็อกเซอร์นี้เป็นขาสั้นนะถ้าขายาวมี2ไซส์คุณลูกค้าบ็อกเซอร์มีขาสั้นกับขายาวตัวนี้จะเป็นขาสั้นถ้าขายาวจะถึงเข่านะคะ มี2ราคาบ็อกเซอร์ขาสั้นของเคาน์เตอร์ Guy Laroche นะจ๊ะวันนี้มีกระเป๋าให้ด้วยนะคุณลูกค้าผ้าดีมาก ใส่สบายผ้านิ่มใส่สบาย ตัวนี้นะคะบ็อกเซอร์ขาสั้นจาก790คุณลูกค้าฟัง790วันนี้น้องขายครึ่งราคา790ครึ่งราคาวันนี้รับไปเลย รับไปเลยบ็อกเซอร์ตัวนี้นะจ๊ะ395 บาท395 บาท395คุณลูกค้าใครจะรับ ตัวนี้เลยลาย Guy Laroche สวยมากเดี๋ยวโชว์ให้ดูที่น้องใส่ยังเห็นไม่ชัด
มันมีหลายสี
หลายสีมากขอโชว์หมดเลย มีสีอ่อนมีสีเข้มคุณลูกค้า395ทุกตัวสนใจยังไงแวะมาที่ Guy Laroche ของห้าง Taweekit Supercenter นะคะนี่395คุณลูกค้าจากราคาเต็ม790 790คุณลูกค้าเหลือ395 บาท ชมไปเรื่อยๆค่ะนี่ เหมือนที่น้องใส่เลยนะคุณลูกค้าความยาวเขานะคะ395 บาทคุณลูกค้า395 บาทอันนี้เป็นไซส์สั้นนะคะบ็อกเซอร์สั้นคุณสุภาพบุรุษ Guy Laroche สวยทุกลายเลยวันนี้395 บาทนี่ ลายสวยด้วย395จ้ะ ถูกมาก หรือใครจะชอบนี่395 บาทนะจ๊ะ อันนี้เป็นสีเทาค่ะ ราคาเดียว มีเวลาถึงพรุ่งนี้ หมดแล้วก็กลับไปขาย790เหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจคุณลูกค้า395 บาทบ็อกเซอร์ผู้ชายนะคะ ไปต่อค่ะเดี๋ยวโชว์ขายาวต่อนะคะ ลายเหมือนเดิมนะพี่เนาะแต่ว่าเป็นขาสั้นขายาวเฉย ลายเหมือนกันเลยคุณลูกค้าแค่เลือกว่าจะรับเป็นสั้นหรือยาวนะคะแต่ขายาวบ็อกเซอร์ขายาวจะราคา445 บาทจ้ะปกติ890คุณลูกค้า890วันนี้ลดครึ่งราคาขาย445บ็อกเซอร์ Guy Laroche 445 บาทคุณลูกค้าใครจะรับมีจัดส่งให้ค่ะอยู่ไกลมีจัดส่งให้445ทุกตัวคุณลูกค้า445ทุกตัวเนื้อผ้าดีใส่สบายขับกับแบรนด์ Guy Laroche อันนี้ลดในรอบ100 ปีเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ได้ลดบ่อยนะไม่ได้ลดบ่อยนะคะ 50% ใครจะรับ445 บาทขายดีมากขายดีมากใครสนใจจะใช้ช่วงนาทีทองช่วงนี้ครึ่งราคามีเวลาถึงแค่วันพรุ่งนี้จัดโปรแค่3 วัน ของดีมีน้อยไม่รีบตัดสินใจไม่ได้นะคะคุณลูกค้าย้ำจ้ะตัวนี้จาก890วันนี้น้องขายให้445 บาทจ้ะ445 บาทบ็อกเซอร์ นี่445 Guy Laroche ใครที่เคยใส่จะรู้ว่าเขาไม่เคยลดแรงขนาดนี้เขาไม่เคยลดถึง 50% นะคุณลูกค้า ใครจะใช้สิทธิ์ทักมาหาน้องเลย ย้ำลดทั้งหมดลดทุกลายลดทุกแบบลดทุกไซส์ Guy Laroche กางเกงชั้นในบ็อกเซอร์ เสื้อยืดคอกลมคอวีเสื้อกล้ามชุดนอน L ด้วยนะคะ L ก็ลด Guy Laroche L กางเกงชั้นในบุรุษลด 50% ทุกรุ่นเลยจ้ะ ลดทั้งเคาน์เตอร์ชอบแบบไหนคุณลูกค้าแวะเข้ามาดูนี่คือไลฟ์สดห้าง Taweekit Supercenter ถ้าคุณลูกค้าอยู่ไกลถ้าคุณลูกค้าอยู่ไกลเรามีบริการจัดส่งให้จ้ะ นี่ส่งทั่วไทย กับห้าง Taweekit Supercenter นะคะนี่เลยค่ะห้างน้อง ไม่มีคนทักเลยดูอย่างเดียว ทักมาหน่อยค่ะชอบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย หนูก็เหงาเด้อหนูพูดคนเดียวนะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ให้ทีละนิดทีละนิดนะคะขออีกได้ไหมคะ อะไรนะใส่เสื้อหน่อยผู้กำกับสั่งนะคะ ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อคะ ขออนุญาตเชื่อฟังผู้กำกับนะคะ 50% ไหมพี่ โปโลเหลืองโปโลเหลือง
ไม่เหลืองแดงน้ำเงิน
โปโลเหลืองโปโล โปโลเหลืองโปโลแดงโปโลน้ำเงินโอ้ ใครจะใส่โปโลคู่บ็อกเซอร์ มา แบบนี้เลยสีสดๆแบบนี้เลย ช่วงนี้เทรนเหลืองกำลังมานะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวน้องโชว์ตัวนี้ก่อนมีเหลืองมีแดงน้ำเงินเดี๋ยวโชว์ไปเรื่อยๆคุณลูกค้าอันนี้ก็ 50% วันนี้ชิ้นไหนไม่ลด 50% ไม่ให้เข้ากล้องนะคะ จะโชว์เฉพาะ 50% ค่ะ คัดมาเลยคัดมา 50% เท่านั้นอ้าวคุณลูกค้าโปโลเหลืองใส่แล้วเท่แน่นอนดูขนาดน้องเป็นผู้หญิงใส่แล้วยังแอบเท่เลยเท่ตรงไหนเท่ตรงนี้ไงคุณลูกค้าเห็นไหมเป็นตัวหนังสือ Guy Laroche สองข้างแบบนี้เลย โปโลเหลืองคุณสุภาพบุรุษแบบนี้จ้า แบบนี้จ้าความยาวประมาณนี้คุณลูกค้า อ่ะใครถูกใจตัวนี้คุณลูกค้ามีข่าวดีมาบอกลด 50% เหมือนกัน เดี๋ยวเช็คป้ายก่อนเนอะ 1,490 1,490 วันนี้จ่ายน้องโอ้โห745 745 บาทจ้าคุณลูกค้า745จาก 1,490 ใครจะรับจ้า แบบนี้เลยโปโลเหลือง แต่งลายแบบนี้ มีจ้ำตรงนี้นะโปโลเหลือง745 บาทจาก 1,490 จ่ายไม่ถึง100วันนี้ใครจะรับ745ค่ะคุณลูกค้าหรือ ใครไม่ชอบสีเหลืองน้องมีสีแดงมาให้นี่ สีแดงก็มาลดทุกตัว750ทั้งหมดเลยคุณลูกค้า750 บาทเนื้อผ้าไม่ต้องอธิบายนะคุณลูกค้า Guy Laroche Guy Laroche น้องไม่พูดเยอะนะ บอกชื่อแบรนด์จบกันนะ ใส่ดีมากเนื้อผ้าดีระบายอากาศ745พันกว่าเอามาขายหลักร้อยพันกว่าเอามาขายหลักร้อยสามสีแบบนี้เลยคุณลูกค้าโอ้โห เป็นแม่สีเลยเอาจริงๆนะน้องบอกสวยทุกสี สวยทุกสีดูคุณลูกค้าตัดกับยีนทั้งหมดเลย ตัดกับยีนทั้งหมดใส่ยีนใส่คู่กับยีน ยีนเข้มยีนอ่อนใส่ได้หมดเลยเป็นสีแม่สี745 บาทใครจะรับทักมาที่ห้าง Taweekit Supercenter เคาน์เตอร์ Guy Laroche หรือคุณลูกค้าจะแวะมาชมสินค้าเองก็ได้นะคะนี่745นะ ไม่มีคนถามอะไรเลย มีใครชมน้องมั้งคะแสดงตัวหน่อย ไปต่อนะคุณลูกค้าไปต่อนะบ็อกเซอร์ขายแล้วโปโลขายแล้วคอกลมขายแล้ว ขออนุญาตโชว์เป็นกางเกงชั้นในบ้าง กางเกงชั้นในบุรุษค่ะ กางเกงชั้นในบุรุษ อันนี้เป็นทรงขายาว ใส่แล้วจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูนี่590วันนี้295 บาทพอ เป็นทรงแบบนี้นะคะคุณลูกค้านี่ เป็นทรงยาวแบบนี้ค่ะ อีกทรงนึงเขาจะเป็นแบบก้านไปใช่ไหมอันนี้เป็นทรงยาวแบบนี้จ้ะ จากราคา590นะคุณลูกค้า590วันนี้น้องขาย295 295 บาท Guy Laroche นะจ๊ะ Guy Laroche นะจ๊ะนี่นี่นี่เห็นไหม Guy Laroche แบบนี้เลยใครจะซื้อไปฝากแฟน รีบๆ เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็น คือคุณผู้ชายจะไม่ค่อยบางทีเขาจะไม่ค่อยชอบมาเช็คโปรเท่าไหร่ใช่ไหม ถึงเวลาอยากซื้อก็ซื้อเลยไม่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงนี่จะแบบละเอียดจะเช็คโปรโมชั่นช่วงนี้อะไรลดอะไรแพงจะซื้อตามโปรโมชั่นเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูแลแฟน ด้วยสินค้าราคาพิเศษนี่สินค้าคุณภาพแต่วันนี้จ่ายช่วงโปรโมชั่นคุณลูกค้าย้ำตัวนี้295 บาทเป็นรุ่นขายาว295จากงานป้ายคุณลูกค้าย้ำอีกครั้งหนึ่งป้าย590 590วันนี้ขาย295ไม่จำกัดไซส์มีทุกสีมีทุกไซส์นี่เห็นไหมเขียวมาแดงมา295ทุกตัวเลยจ้ะเนื้อผ้าโอ้ยืดมาก เอามาลดราคานะ ไม่ใช่ของตกรุ่นไม่ใช่ของอะไรนะ กล้าลดได้ยังไงเนี่ย Guy Laroche โอ้สุดยอดนะคุณลูกค้าอันนี้ยืดโชว์เลยนะจ๊ะ
ใช่ยืดหยุ่นตัวได้ดี
ดูเลยค่ะนี่ค่ะ ยืดไม่ย้วยจ้ะเห็นไหม นี่ใครจะรับคุณลูกค้า295 บาท เขียวมาแดงมา กลมมาจ้ะนี่ กลม295จ้ะ295 บาทจาก590 295 บาทขาวก็มาจ้ะนี่295ทุกตัวคุณลูกค้า295 บาท 50% หรือจะเป็นสี เทาจ้ะนี่295 บาทค่ะ สวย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 ทุกสีจริงๆ มีเวลาถึงแค่วันพรุ่งนี้คุณลูกค้ารีบๆ295ต่อไปไปดูแบบสั้นบ้าง แบบสั้นบ้างของ L ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คแบรนด์ก่อนอ๋อ Guy Laroche อยู่ Guy Laroche อยู่ อันนี้ราคา560งานป้าย560เหลือ280 บาทตัวนี้ค่ะ นี่อันนี้เป็นตัวสั้นจ้ะ Guy Laroche นะคุณลูกค้า แบบนี้ได้จ้ะใครชอบแบบสั้น ผ้ายืด280 บาทคุณลูกค้าเป็นแบบขาเว้าจ้ะ ชุดชั้นในชายลด 50% Guy Laroche ตัวนี้280 บาทจ้ะคุณลูกค้า ไม่ลดบ่อยบอกเลยไม่ลดไม่ นานมากที่จะลดขนาดนี้560เหลือ280มาดู ผ้ายืด อันนี้450คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ
สแกนนะคะ
450ตัวนี้450เหลือ225จ้ะ
700
225 บาท ใครจะรับคุณลูกค้า225 บาท ตัวนี้ก็225 บาทสีกรมจ้ะ สีกรมคุณลูกค้าลดเหลือ225 บาท สีดำก็มาจ้ะนี่225 บาท Guy Laroche ค่ะถูกมากถูกมากรีบๆมาซื้อรีบๆมาซื้อ อ่ะมาดูถัดมานี้ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้560ตัวนี้นะคุณลูกค้า560เหลือ280 560เหลือ280นี่ก็เหมือนกัน280จ้ะคุณลูกค้าตัวนี้ใครถูกใจแวะมาแวะมา เคาน์เตอร์กีฬาโอ้ยเคาน์เตอร์ Guy Laroche อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงโซนประชาสัมพันธ์นะคะจุดแรกของแถมคุณลูกค้าเดินตรงเข้ามาเลย อยู่ตรงข้ามกับแคชเชียร์โค้ดที่ 45 ประมาณนี้ เคาน์เตอร์ Guy Laroche นะคุณลูกค้า ย้ำกางเกงชั้นในลด 50% ค่ะ ต่อจ้า อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะพี่590เป็นขาสั้น เป็นขาสั้นนะคุณลูกค้า อย่าถามทรงนะไม่รู้จัก ตัวนี้590คุณลูกค้า590เหลือ295 200นิดๆทั้งนั้นเลยวันนี้กางเกงชั้นใน Guy Laroche ค่ะ295คุณลูกค้า นี่295จ้ะ ทั้งเคาน์เตอร์คุณลูกค้าทั้งเคาน์เตอร์ยังไงที่ชม สอบถามน้องมาได้นะสนใจอะไรคุณลูกค้านี่295 บาทสีแดงจ้ะ นี่สวยแรง295 บาท แวะมานะทวีกิจคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าสนใจสินค้าในเคาน์เตอร์ Guy Laroche สอบถามน้องมาได้จ้ะมีหลายรายการลด 50% นะคุณลูกค้าเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตก็มีนะเสื้อเชิ้ตแขนยาวลด 50% ก็มี แต่เฉพาะรุ่นนะคะแต่ถ้าเป็นชุดชั้นในชายวันนี้กับพรุ่งนี้ลด 50% ทุกรุ่นทุกแบบ มาชมต้องมาคุณลูกค้า บ็อกเซอร์กางเกงมาเยอะมาก ประมาณนี้นะคุณลูกค้าประมาณนี้เลยชุดนอนด้วยนะเดี๋ยวขอโชว์ชุดนอนนิดนึงก่อน ชุดนอนก็ 50% คุณลูกค้าชุดนอนก็ 50% วันนั้นน้องโชว์ไปแล้วแต่วันนั้นไม่ใช่ราคานี้วันนี้พิเศษยิ่งกว่าวันก่อนอีกนะเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อประมาณ3วันนี้เองแต่วันนี้มีโปรแรงก็เลยต้องกลับมาอีกคุณลูกค้า ชุดนอนนะจ๊ะ ปกติ 2290 คุณลูกค้าเหลือ 1145 จ้ะ 1145 คุณลูกค้า 1145 ชุดนอนชาย Guy Laroche ใครจะรับ 1145 ลดเยอะมาก มีเวลาถึงแค่พรุ่งนี้ ย้ำ มีเวลาถึงแค่พรุ่งนี้คุณลูกค้า 1145 จ้ะ หรือจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเช็คราคาก่อนนะเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นผ้าเลื่อมนะ ผ้าอะไรนะจำไม่ได้แล้วผ้าสตินเหรอพี่ ชุดนอน
น่าจะบิน
ผ้าสติน 2,400 2,000 วัน 2,400 วันนี้ลดครึ่งราคาคุณลูกค้า 1,200 บาท โอ้โห
ถูกมาก
ใครจะใจอ่อน โปรขนาดนี้จะใจแข็งกับน้องเหรอ อย่าใจแข็งนานคุณลูกค้า เดี๋ยวหมดโปรก่อน 1,200 บาท 1,200 บาทใส่ไปนอนให้สบายคุณลูกค้านะจ๊ะ เวลาที่ดีที่สุด เวลาที่เราพักผ่อนหาอะไรดีๆไปใส่นะคุณลูกค้า 1,200 บาทจ้ะ นี่ผ้า โอ้ยเรื่องผ้านี่มาสัมผัสเองนะคุณลูกค้ามาลองใส่ได้มาลองใส่ได้ ที่เคาน์เตอร์ Guy Laroche ถึงพรุ่งนี้ ถึงพรุ่งนี้ หรือใครจะชอบเป็นแบบลายๆหน่อย ลายๆหน่อย เป็นตัวนี้เป็นขายาวนะ ชุดนอนขายาวคุณลูกค้ามีทั้งขายาวขาสั้นอันนี้เป็นผ้าซาติน ราคา 2690 2690 วันนี้ 50% 1345 จากตัวนี้คุณลูกค้า 1345 ใครจะรับ 1,345 บาทพอจ้า เป็นไลฟ์ที่ไม่มีคนคอมเมนต์เลย
เหลือหก
ทำไมไม่คุยไม่ทักกันเลย
จาก10 เหลือ6อ่ะ
6ท่านนี่คือเป็นใครอ่ะ 5 ท่านนี่คือใครคะ กล้ามก็มาคุณลูกค้า ไม่จบสักทีหนูอยากโชว์นะ คนมาโชว์ใหญ่
ถูกมาก
กล้ามก็มา โอ้ยสวยครับ โอ้ยขอบพระคุณค่ะโอ้ยคุณอนุภาคคุณมาดูพีซีใช่ไหมคะ คุณมาดูพีซีใช่ไหมคะพีซีมาช่วยโชว์สินค้าหน่อยค่ะ พีซีสวยไหมคะโอ้แหมคุณอนุภาพนะ วันนี้หนูไม่แจกแมสนะคะ
ไม่มีแจก
ไม่แจกอะไรทั้งสิ้นนะคะ อย่าลืมอ้อนแฟนให้ซื้อไปฝากเนอะคุณอนุภาพนะคะ อ้าวขอบพระคุณสำหรับคำเขาเรียกอะไรหนึ่งคอมเมนต์นะจ๊ะ ขับรถทวีกิจครับ อ๋อ คนขับรถทวีกิจเหรอ มีสถานะอะไรมากกว่าคนขับรถไหมคะ คนขับรถแล้วคุณมีสถานะอื่นไหมคะที่เกี่ยวกับทวีกิจคะ นี่แซวเล่นแซวเล่นนะ คุณอนุภาคขอบคุณมาก มีใครจะแบบ เป็นคอมเมนต์ให้อีกไหมคะไม่มีแล้วนะมีพี่อนุภาคคนเดียวนะวันนี้คนไหนเนาะ วันหลังสะกิดหน่อยนะผมอนุภาคครับจะได้รู้หน้ารู้ตากันนะ นี่ ตัวนี้390 บาทคุณพี่390 บาทน้องลดให้อีก 50% 390 บาทวันนี้195 บาทพอ ใส่เอฟไปใส่โชว์กล้ามนะคุณลูกค้า195 บาทได้โชว์กล้ามสวยๆผ้าดีมาก Guy Laroche 195ดำมาดำมาเทามาคุณลูกค้านี่เทาก็มานี่ สีเทาจ้ะ195 บาทถึงพรุ่งนี้นะคะ ถึงพรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้195 บาทเกินพรุ่งนี้ไปขายราคาปกติ390 บาท อ่ะ ประมาณนี้เลยคุณลูกค้านี่195 บาท มา3สีเลยจ้ะ เทา ขาวดำ195 บาทจ้าเสื้อกล้ามนะจ้า ต้องรีบปิดกล้องแล้วเดี๋ยวคนดูจะถอยลงไปอีกนะคะ โอ้ยขอบคุณที่เข้ามาเพิ่มค่ะ <laughs> คุณอนุภาคแชร์ให้หน่อยค่ะ ไม่ครบ100 คนจะไม่ปิด Live ว่างั้น โอเคอย่าลืมนะคุณลูกค้า195 บาท ผู้หญิงใส่ได้ไหมพี่เนี่ย
ได้
ได้เนาะ ได้ไหม
ฉันขุดแล้วก็มีดำ มีขาวเทาดำ
สวยนะอันเนี้ย
ผ้าค่อนข้างดีอ่ะ
เป็นผ้าแบบผ้าลายแบบ ลายลายอ่ะคุณลูกค้า390ก็ยัง195อยู่195 บาทจ้ะ หรือจะเป็นเสื้อกล้ามนี่เป็นทรง body fit นี่ body fit ใส่แล้วฟิตแน่นอน ใครจะรับคุณลูกค้า390เหลือ195 บาท ร้อยนิดๆกับแบรนด์ Guy Laroche คุณภาพดีทุกตัวแต่วันนี้ลดสุดพิเศษยังไงมีเวลาถึงพรุ่งนี้คุณลูกค้ามีเวลาถึงพรุ่งนี้แวะมาชมที่น้องใส่อยู่ก็ 50% นะตัวนี้ แวะมาชมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคุณลูกค้าสินค้ากับเคาน์เตอร์ Guy Laroche สวยทุกตัวที่น้องโชว์ คัดมาแล้ว อย่าลืมบ็อกเซอร์เสื้อกล้ามกางเกงชั้นในบ็อกเซอร์ยาวสั้นชุดนอน กางเกงชุดรองก็มี 50% แวะมานะจ๊ะเคาน์เตอร์สวิต Taweekit Supercenter ขอบคุณคุณลูกค้าทั้ง 6 ท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณคุณอนุภาคนะคะที่อุตส่าห์เข้ามาชมนะคะ เสียใจไหมวันนี้ไม่ได้แมส ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณนะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวจบก่อนนะคะกับโปรแรงๆจากเคาน์เตอร์ Guy Laroche เดี๋ยวช่วงไหนมีโปรอีกเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเคาน์เตอร์ Guy Laroche เสื้อผ้าคุณสุภาพบุรุษลด 50% หมวก Guy Laroche ลด 50% วันนี้ใครที่สนใจชื่นชอบยังไงแวะเข้ามาดูดีกว่าเนาะมีหลายรายการ ประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะลูกค้าไม่เคย F หนูเลยนะคะ ติดที่อะไรนะทำไมถึงไม่ยอม CF สินค้าหนูเนี่ย โอเคไม่เป็นไรถ้าสนใจยังไงแวะเข้ามานะคุณลูกค้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ Taweekit Supercenter รอบ บ่ายโมงครึ่ง เจอกันใหม่รอบ 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นวันนี้จะพาไปที่ร้าน Office Mate คุณครูข้าราชการ คุณลูกค้าที่ทำงานออฟฟิศ ไปชมกันคุณลูกค้ารอบ 4 โมงเย็นกับร้าน Office Mate สินค้าอุปกรณ์สำนักงานเครื่องปริ้นอุปกรณ์เครื่องเขียนหลากหลายเลยลดราคามีโปรพิเศษยังไงติดตามต่อรอบ 4 โมงเย็นรอบนี้ บ่ายโมงครึ่ง ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ